วันนี้นำพาทุกท่านมาที่โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ มาดูต้นรวงผึ้งนะครับ ซึ่งเป็น ต้นไม้ประจำพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ตอนนี้มี นักเรียนชั้นม.3 นะครับลูกๆม.3 กำลังเอาก้อนเชื้อเห็ดนี่มาดูก้อนเชื้อเห็ดนะครับก้อนเชื้อเห็ดตัวนี้ก็คือก้อนเชื้อเห็ดที่เราผ่านกระบวนการเก็บดอกมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ทีนี้มัน อาหารมันก็เริ่มน้อยลงนะครับเราก็เลยนำมาใส่เป็นปุ๋ยหมักให้กับต้นรวงผึ้งนี่นะครับซึ่งก้อนอาหารเห็ดตรงนี้ก็คือปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีนั่นเอง และที่สำคัญคือสามารถที่จะเก็บความชื้นแล้วก็ให้ธาตุอาหาร หลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมได้เราจึงนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักให้กับต้นรวงผึ้งนะครับเพื่อสร้างความ ชุ่มชื้นแล้วก็เป็นการให้ธาตุอาหารแก่พืชนะครับ ซึ่งเราก็สามารถนำไปปรับใช้กับต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นก้อนอาหารเห็ดก็ได้นะครับอาจจะเป็นพวกฟางข้าวเป็นตอซังข้าว เป็นวัสดุที่เหลือจากการเกษตรไม่ว่าจะเป็นใบไม้นำมาเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำนะครับ อีกประมาณ2 ปีรวงผึ้งทั้ง10ต้นนี้หวังว่าคงจะออกดอกเป็นซากุระของโรงเรียนท่าหลวงนาคำนะครับ ต้องขอบใจลูกๆม.3 นะครับวันนี้ขมีขมันครับตั้งใจทำ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีก
หิวเกียร์มันก็ไปไหม
2 ปีข้างหน้าว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้จะเป็นเช่นไรนะครับ ขอจบการนำเสนอการนำก้อนอาหารเห็ดมาทำเป็นปุ๋ยหมักให้กับต้นรวงผึ้งเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ